สวัสดีค่ะทุกคน เตรียมกระเป๋ากันค่ะ ลุงแกเตรียมของแกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายอย่างแกแพ็คของแกเรียบร้อยละ เมื่อกี้เรานั่งตัดคลิปอยู่ที่โต๊ะที่คอมพิวเตอร์นะคะ ของลุงแกจัดเรียบร้อย เหลือของเราค่ะ ทุกคน สั่งกางเกงช้าง เอาไปไว้ใส่ที่นู่นค่ะ สาเหตุที่สั่งกางเกงช้างเพราะว่าเอ่อมันมีน้ำหนักเบานะคะ คือขนไปก็ขนมาได้ไม่ไม่ทำให้กระเป๋าแน่นจนเกินไป เพราะว่าความตั้งใจอย่างที่บอกนะคะ จะกลับไปเพื่อเอาเสื้อผ้าที่นู่นมาใส่ <laughs> สั่งเสื้อผ้าลายช้างมาค่ะทุกคน นึกว่าจะไม่ได้ใส่กับเขาแล้วนะคะ เพราะว่าหาไซส์ใหญ่ไม่ได้เลยอะ บังเอิญเจอไซส์ที่ใส่ได้นะคะ เอาเสื้อผ้าไปไม่เยอะหรอกค่ะ เอาแค่กางเกงช้างไปไว้ใส่นะคะ ยังไม่แกะซองเลยด้วยซ้ำ <laughs> ใส่ลงไปเลย สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัวค่ะทุกคน จริงๆแล้วมีแปดตัวค่ะ แต่ว่าเพื่อนครูที่โรงเรียนบอกว่า โอ๊ย มีเยอะจัง ขอซื้อต่อหนึ่งตัว ไซส์เท่าๆกันนะคะ แม่ช้าง <laughs> ก็เลยแบ่งขายให้เพื่อนไป ลุงจะทำคลิปอยู่
Oh, there you go. <laughs>
<laughs>
I'm just going to pack that in your um, in your gimbal case.
ลุงจะเป็นหน่วยที่ดูแลเกี่ยวกับเครื่องใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นมือถือเป็น gimbal เป็นอะไรต่างๆลุงก็จะดูแลให้เพราะว่าแกรู้ว่าเราอะไม่รอบคอบหรอก แต่จริงๆเราก็รอบคอบอยู่นะ เพียงแต่ว่าลุงอะแกไม่ไว้ใจมนุษย์หน้าไหนบนโลกนี้นอกจากตัวแกเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้แกก็จะเตรียมให้เราทั้งหมดนะ หลายคนฟังแล้วอาจจะเฮ้ยตรงข้ามกับฉันเลย ฉันจะต้องเป็นคนที่ดูแลเก็บจัดกระเป๋าให้สามีใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อันนี้คืออีสามีจัดเก็บทุกอย่างให้เรานะคะ ที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกปลั๊กไฟพวกเอ่อ extension อะไรทั้งหลายนะคะ ไปรอบนี้เราจะไม่ใช้กระเป๋าลากใบเล็กนะคะ เราจะใช้กระเป๋า สะพายแบบนี้เพราะว่าเราอยากจะใช้กระเป๋าลากใบเล็กนะคะไปขึ้นเครื่องลุงบอกว่าจะไปใช้กระเป๋าลากใบเล็กทำไมสะพายเอามันง่ายดี เราโอ้โหทั้งหลังทั้งท้องนะคะที่มีปัญหา เมื่อวานไปหาหมอมาอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคนแต่ว่า ขอหมออัลตราซาวด์ว่ามันเป็นอะไรนะมันเจ็บอยู่ช่วงนี้นะคะคล้ายๆจะเป็นไส้ติ่งแต่ว่าเรากลัวว่าเรานั่งเครื่องบินแล้วมันจะเกิดอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราก็ไม่เคยเป็นอะเนาะแต่หมอบอกว่าคุณรู้ไหมอาการไส้ติ่งอะมันมันไม่ได้เจ็บมายาวนานแบบนี้หรอก ถ้ามันจะอักเสบขึ้นมาน่ะภายในหนึ่งอาทิตย์น่ะถ้าไม่ได้รับการรักษามันโป๊ะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อเหรอถ้างั้นก็แสดงว่าไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ หมอก็กดท้องกดกดทั้งทุกส่วนที่ซี่ขวาที่เราเจ็บนะคะผลปรากฏว่าไม่ไม่เจ็บอะไรเลยนะคะ ไม่เจ็บแต่ในจุดที่เป็นซีสหรือว่าเป็นถุงน้ำเนี่ยก็จะเจ็บอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราเจ็บแล้วบอกหมอว่าเจ็บเนี่ยไม่ไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ แต่พอหมอลงมาช่วงขาหนีบที่เหนือขาหนีบขึ้นมานะคะเอ่อหมอกดลงไปโอ้โหทุกคนเกือบจะชักดิ้นชักงอ <laughs> หมอบอกนี่ไงผังผืด ทุกคนดิฉันไม่เคยรู้ว่าความผังผืดตรงนี้ความที่เรานั่งเยอะไม่ไม่ขยับตัวไม่อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเจ็บขึ้นมาถึงช่วงบริเวณช่วงนี้นะคะ เราก็จิตตกอยู่แล้วด้วยค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วงหมดฮอร์โมนเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะต้องดูแลตัวเองค่ะมันหมดฮอร์โมนแล้วอะไรมันก็วูบเดียวอ่ะก็กลัวตรงนั้นนะคะก็พยายามที่จะ หาดูโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองค่ะทุกคน ตอนนี้ได้กางเกงแล้วค่ะเจ็ดตัวก็น่าจะพอเพราะนั้นในคลิปนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นดิฉันใส่แต่กางเกงไซส์นี้แบบนี้ลายนี้นะคะ เป็นเพราะว่าดิฉันไม่เอากางเกงไปเยอะนะคะ เราจะใส่กางเกงลายช้างโปรโมทประเทศไทยเราค่ะทุกคนจริงๆแล้วไม่ใช่เราเสื้อผ้ากลับมา เสื้อผ้าบ้านเขาเนี่ยเขาจะมีไซส์ที่ตั้งแต่ไซส์เล็ก สมมติว่าเขาเป็นเสื้อแบบนี้เขาก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กนะคะสามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจากเล็กไปหาใหญ่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราใส่ไซส์อะไรเราใส่ไซส์สิบหกหรือไซส์สิบแปดเราแค่เข้าร้านแล้วก็หยิบไซส์ที่เราใส่ขึ้นมาโอ้มันง่ายค่ะการช้อปปิ้งเสื้อผ้าที่เมืองนอกนะคะเพราะนั้นเราจะไปเอาเสื้อผ้ากลับมาค่ะทุกคน อันนี้ไม่มีอะไรค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าค่ะทุกคน กระเป๋าเอาไปฝากเพื่อนฝรั่ง เพื่อนเพื่อนฝรั่งอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ กระเป๋าสานทุกคนคลิปนี้หัวดิฉันหายปะ ไม่ได้ใส่ไมโครโฟนด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าโทรศัพท์บ้างไหมนี่ค่ะ เป็นกระเป๋าที่ สั่งมา กระเป๋าหวายมั้งน่าจะเป็นหวายนะคะ เป็นหวายค่ะดิฉันไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหมแต่ว่าเขาเป็นเขาเป็นคุณป้าที่ชอบงานพวกงานประดิษฐ์นะคะ ซึ่งดิฉันก็คิดว่ากระเป๋า handmade แบบนี้งาน handmade แบบนี้แกจะแกน่าจะชอบอะนะคะ ซื้อไปฝากเขาค่ะทุกคนของใหม่ บรรจุภัณฑ์เขาก็มาดีนะ ถือว่าดีเลยล่ะสำหรับงาน handmade นะคะ ค่อนข้างจะเลอค่าอยู่ แล้วก็เอาไอ้ถุงนี้ของเขานี่แหละที่เขาส่งมาให้เรานี่แหละ ใส่ต่อนะคะ ใส่ต่อไป ทุกคนเชื่อไหม การจัดกระเป๋าของดิฉันไม่ได้เสร็จแค่นี้หรอก เดี๋ยวลุงก็จะมาจัดให้ใหม่
Wouldn't it stop it getting squished. Or your trousers, whatever. Hmm? But more appropriate. More, more appropriate on Sean's shirts and then things that go around.
เอาเสื้อผ้าไปไม่กี่ตัวค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวไปหาเอาที่โน่นนะคะ ดิฉันมีเสื้อผ้าตัวเล็กๆ ไม่เป็นไรขอแค่มีโค้ทตัวใหญ่ๆ มาสวมก็โอเคแล้ว อันนี้เป็นเสื้อฝากเพื่อนฝรั่งผู้ชายนะคะ เป็นสามีเขาเขาสะสมเสื้อทีมฟุตบอลนะคะ จากทั่วโลกนะ เราก็จะซื้อเสื้อทีมฟุตบอลของอำเภอเราสีส้ม แล้วก็เสื้อของบุรีรัมย์ ไปด้วยไปให้เขา โดยเราจะยัดไปใน กระเป๋าของฝากอันนี้นะคะ มันจะได้ไม่แฟบนะ ใส่ได้ไหมเนี่ย ของมันไม่เยอะอะค่ะ ถือของไปไม่เยอะก็ไม่ต้องกลัวว่าอะไรจะคับอะค่ะ เมื่อก่อนนี้เวลาที่ดิฉันจัดกระเป๋าดิฉันจะจับได้ก็โยนเลยค่ะ <laughs> ทำให้ลุงไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง กระป๋อม
Pardon me.
เอ๊ะค่ะ
That's what I thought you said. Mm.
คนทำไงจะไม่คิดถึงน้องหมา ดิฉันไม่ใช่แม่บ้านแม่เรือนนะทุกคน แล้วก็เรื่องพวกนี้ดิฉัน ไม่เน้นนะคะ เน้นง่าย เรียกภาษาบ้านๆคือมักง่าย เอาเสื้อผ้าไปแค่สองสามตัวไม่แน่ใจว่าดิฉันทิ้งเสื้อผ้าไว้กี่ตัวกี่ชุดนะคะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ เพื่อนที่เราซื้อของไปฝากเนี่ยเขาเสนอให้เราอ่ะในช่วงที่เราบินไปถึงเนี่ยไปพักกับเขาก่อนนะคะเขาเสนอให้เราพักในบ้านของเขาแต่เราปฏิเสธไปนะคะ เราบอกว่าไม่ค่อยสะดวกอะเราเป็นคนค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวสูงค่ะทุกคนแล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะ รบกวนเขาเท่าไหร่นะ ก็เลยบอกว่าขอพักโรงแรมกันละกันเขาบอกโอ้งั้นโอ้ถ้าถ้างั้นก็มาอยู่รถบ้านของฉันก็ได้ <laughs> เพื่อนนะคะมาอยู่รถบ้านของฉันก็ได้แล้วก็เดี๋ยวลงมาเข้าห้องน้ำมาอาบน้ำในบ้านฉัน ลุงก็เลยบอกว่าถ้าเขาเสนอมาขนาดนี้ก็ถ้าอย่าปฏิเสธเลยก็โอเคอยู่ก็อยู่งั้นก็ไปอยู่ที่บ้านเพื่อนก่อนนะคะในช่วงที่ลุงจะต้องไปซ่อมรถบ้านของเราเพราะว่ารถมันถูกจอดทิ้งไว้ก็สองปีกว่าแล้วทุกคนเรามาตั้งแต่ ช่วงปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็ ปีสองพันยี่สิบสี่แล้วอะนะ ลุงก็จะต้องไปขัดไปล้างค่ะ เชื่อมั่นว่ามันจะต้องมีตะไคร่น้ำเต็มไปหมดแน่นอนค่ะเริ่มแรกคือไปขัดก่อนขัดรถรอบนอกแล้วก็ทำความสะอาดด้านในแล้วก็ตามด้วยเครื่องยนต์ดูแลเครื่องยนต์แบตเตอรี่ แล้วก็ค่อยตามด้วย ประกันเอ่ย tax เอ่ย อะไรพวกนี้นะคะถึงจะเอาออกไปวิ่งบนถนนได้ค่ะเพื่อนก็เลยเสนอว่าให้เรา เช่ารถเขาก่อนก็ได้เพราะว่ามันเป็นรถที่เขากำลังต้องการขายพอดีมันเป็นรถที่ มันเป็นรถแท็กซี่ที่ใช้ขับในเมืองลอนดอนมาก่อนค่ะทุกคนแล้วเพื่อนเขาก็ชอบนะคะสะสม <laughs> ชอบก็ซื้อมาขับมาขับเสร็จปุ๊บก็ไม่ค่อยชอบค่ะผ่านไปสองปีแล้วก็ไม่ชอบแล้วก็ตั้งใจว่าจะขายไปก็เลยให้เราอ่ะไปเช่าก่อนก็ได้ขับไปนู่นไปนี่ไปนั่นเมื่อกี้เห็น มีการคุยกันจองตั๋วคอนเสิร์ตไว้ให้ลุงกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นก็คงจะได้ขับรถไปดูคอนเสิร์ตบินไปแค่ สามสี่ วันก็จะไปดูคอนเสิร์ตเลย <laughs> ลุงชอบมากอยากไปนะคะเราไม่อยากไปแต่ก็ ถือว่ามันเป็นความสุขของลุงก็ให้ลุง ไปดูตามที่แกชอบกันแล้วกันเนาะ ทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวให้ดู
Right.
ทุกคนบอกดิฉันสิว่าดิฉันทำยังไงจะไม่คิดถึงลูก <laughs> ทำยังไง ถึงจะ <laughs> โอ้ทุกคน ตอนนี้นะคะสามตัวน้อง อาบิเกลที่อยู่ข้างประตู
Hello, Happy.
ซานซ่าหมูอ้วนแล้วก็น้องกระปอม
Lucky, aren't you?
ยังยังไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ ทำพวกเนี้ย คืออะไร
Penny truck.
แต่ว่าเพนนีรู้นะคะ แล้วก็เศร้าแล้วค่ะทุกคน เพนนีนี่คือสายตานี่คือวิงวอนพ่อแม่แล้วนะคะดิฉันอยากจะร้องไห้ <laughs> ยังไม่ทันไปเลยทุกคน น้ำตาไหลแล้วคือสงสารเพนนีค่ะ คือเพนีเนี่ยเป็นเป็นหมาแก่แล้วนะคะสิบสามปีแล้วก็คือน้องรู้ว่าการที่เราเก็บกระเป๋าแบบนี้มันคือมันคือเราจะต้องเดินทางแล้วก็ไปจากน้องนะคะ
Mm.
แล้วก็น้องก็เริ่มเศร้าแล้วค่ะ เมื่อกี้คือนอนมองแม่แล้วก็น้ำตาไหล สายตาอ้อนวอนแม่ก็ไม่รู้ทำไงทุกคนก็คือ เราก็ต้องใช้ชีวิตน่ะนะคะ เราก็อยากใช้ชีวิตเรา เราทุ่มเทให้น้องหมามาก็ ก็หลายปีแล้วค่ะ แต่ว่าเราขอใช้ชีวิตเราบ้างเนาะ หลายคนอาจจะคิดว่า เออ แล้วก็ไปทำไมล่ะ ก็ไม่ทำไมไม่อยู่กับน้องหมา คือเราไปแค่ห้าเดือนเองค่ะทุกคน ซึ่งเอ่อในช่วงห้าเดือนเนี่ยเราจะขอใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าเราลุงเนี่ยหกสิบหกปีเต็มแล้วนะคะ ส่วนเราก็ห้าสิบสองเต็มแล้วค่ะ ห้าสิบสามอยู่ค่ะตอนนี้ ในขณะที่เรายังแข็งแรงเดินได้ไปไหนมาไหนได้ ก็อยากจะใช้ชีวิตอะค่ะ เรายังมีรถบ้านทิ้งไว้ที่นู่น เพราะว่าลุงบอกว่าเสร็จจากทริปนี้แล้วลุงจะขายรถบ้าน แล้วก็เราก็จะไม่ได้กลับไปอังกฤษอีกแล้ว นั่น คือเหตุผล
You're pushing your way in, are you?
ค่ะทุกคนที่ดิฉันรู้สึกเศร้านะคะ
Hmm?
คือไม่รู้จะสงสารตัวเองหรือ จะสงสารน้องหมา <laughs> มันเศร้าอะค่ะ
You're pushing your way in.
ตอนนี้เพนนีอยากจะ poo poo darling
Hmm?
เพนนี wanna poo poo พี่พี
Hmm. Yes, you might well do.
เดี๋ยวชีใช่เมื่อกี้เพน นีพยายาม
Oh, you want to go pee pee, do you?
ที่จะออกไปประตูนู้นเพื่อไปฉี่ในบ้าน
Okay.
ฉี่ใส่บ้านนะคะ เพนนีชอบฉี่ใส่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันค่ะ เราจะเข้ากรุงเทพวันที่ ยี่สิบหก นะคะ แต่ว่าเราจะบินวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะทุกคน ก็เอาคลิปมาให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เพนนีลูก เราจะไม่ลองได้ไงทุกคน ก็เนี่ยลูกเป็นแบบเนี้ย โถลูก ตามแล้วนะคะ รู้ว่าพ่อกับแม่เก็บกระเป๋า ไม่รู้น้องจะกินข้าวให้ไหมเนี่ย พ่อแม่ไม่อยู่ ไม่ยอมกินอะไรแน่ๆเลย